ขอทุกท่านอนุโมทนาวันนี้วันออกพรรษา ครบพรรษาที่32 32ก็นึกถึงอาการ32อาการ32ที่หลายคนอาจจะมีไม่ครบ32แต่ก็ไม่ต้องเสียใจแม้อาการกายข้างนอกจะไม่ครบ32แต่ขอให้สภาพจิตใจเป็นคนดีเป็นจิตใจที่ดีเป็นจิตใจที่เติมคำว่า32ได้เต็มแม้แขนจะไม่ครบขาจะไม่ครบอะไรหลายอย่างอาจจะไม่ครบหรือแม้แต่สติปัญญาอาจจะไม่ใช่สติปัญญาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่จิตใต้สำนึกลึกๆของคนทุกคนขอให้เป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีรู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วรู้ตัวกลับมารู้ตัวให้เร็วชื่อได้ว่าแม้อาการ32โดยกายจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ขอให้จิตใจยังเป็นคนดีแม้อาจจะเป็นออทิสติกแต่เป็นออทิสติกที่จิตใจดีงามแม้จะเป็นคนที่ เรียกว่าบกพร่องทางสติปัญญาแต่ก็มีจิตใจพื้นฐานที่ดีงามอาการ32คงไม่สำคัญเท่ากับจิตใจที่งดงามวันนี้พรรษาครบ32เดินทางมาถึงวันสุดท้ายและคืนสุดท้ายที่จะต้องค้างแรมในวัดที่อธิษฐานใจจำพรรษา ก็จึงขอให้เราท่านทั้งหลายอนุโมทนาเถิดชีวิตกว่าจะผ่านได้แต่ละปีนับว่าเป็นเรื่องที่ต้องอดทนกันสูงมากไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมล้วนต้องใช้ความอดทน ขอความอดทนที่ได้ตั้งใจมาทุกท่านมีส่วนร่วมในบุญของความอดทนนี้ ขอให้มีความสุขมีความเจริญในร่มโพร่มไทรของพระพุทธศาสนาให้นานแสนนานด้วยกันทุกท่านจนถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ วันนี้เห็นก้อนหินอยู่กองหนึ่งก็นึกถึงคำที่ว่า ก้อนหินจะไม่หนักถ้าเราไม่ยกขึ้นมาแบกไว้ ก็ถ้ามันต้องแบกอะ ถ้ามันต้องแบกแล้วจะทำยังไงก็มันก็ต้องหนัก ภาระต่างๆในชีวิตเนี่ย มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเราเป็นคนมีค่า ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าส่งลูกเรียนค่าสามีค่าภรรยาค่าพ่อแม่ป่วย ก็มันต้องแบกไงแล้วทำไงอะ ต้องแบกอยู่ ฉะนั้นจริงๆโยมคำนี้ที่บอกว่า ก้อนหิน ไม่หนักถ้าไม่ยกมาแบก คือก็เราเกิดมาเป็นลูกแม่แล้วเกิดมาเป็นลูกพ่อแล้วแล้วพ่อแม่ป่วยก็ต้องแบกภาระคือค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่ นะมีสามีมีภรรยา นะไปตกหลุมรักเขาแล้วก็ต้องมาเป็นคู่กัน นะก็รู้อยู่ว่าภาระหนักก็มาแต่ทุกคนก็คงเชื่อว่าภาระที่จะต้องแบกในอนาคตข้างหน้าเนี่ยพร้อมแล้ว พร้อมแล้วฉะนั้นจริงๆโยม วันนี้ถ้าใครกำลังรู้สึกว่าเหนื่อยหนักกับการแบกภาระต่างๆแบกไว้ การแบกเหล่านี้เชื่อว่าหลายคนมีทักษะในการแบกก็คือแบกไป แต่ก็รู้สึกภูมิใจในการแบก นะอย่างน้อยๆมันก็เกิดกล้ามเนื้อ ในขณะที่เรากำลังทำงานเลี้ยงทุกคนเราไม่เครียดเราสบายใจเรามีความสุขกับการที่ทำให้ลูกได้อิ่มได้มีอนาคตการศึกษาทำให้พ่อแม่ได้มีสุขภาพที่ดีนะเราพาท่านไปรักษาในโรงพยาบาลที่ดีมีเงินรักษาที่ดี นะภรรยาสามีรู้สึกปลื้มใจว่าเราไม่ได้ถูกนำมาเป็นภรรยาสามีแล้วทอดทิ้ง เขาใส่ใจเราดีมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการแบกมีความสุขกับการยกภาระเหล่านี้ด้วยความรู้สึกว่ามันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นได้บารมีในการทำงานเลี้ยงคนทุกคนในบ้านในเรือน ฉะนั้นเนี่ยโยมก้อนหินหนักก็จริง แต่ว่าหลายคนมีทักษะในการแบกก็คือมีความสุขกับการแบกแล้วก็รู้ว่า ก้อนไหนมันหนักจะแบกยังไงย่อตัวนั่งยองๆแล้วยกขึ้นหรือว่าก้มหลังมาแล้วยกขึ้นแล้วหลังมันเดาะหลังมันเสียกระดูกมัน เจ็บก็มีวิธีในการยกเรียกว่ามีความฉลาด ไม่มีใครหรอกโยมที่ไม่ต้องแบกภาระอะไรเลยทุกคนต้องแบกแน่นอนแต่จะแบกยังไงเท่านั้นเองที่จะไม่ให้ความทุกข์มันเกิดขึ้นมากนัก ก็ขอให้คิดซะว่ามันคือการทำให้เราได้บารมีได้กล้ามเนื้อ เหตุก้อนหินเช้านี้ก็พอพิจารณาได้สักประมาณนี้นะใครจะไปคิดต่ออย่างอื่นอย่างไรก็ลองพิจารณานะโยมนะ ขอเจริญพร วันนี้ขยันเต็มที่อย่างซื่อสัตย์แต่ก็ยังไม่ได้รวยไม่ได้หมายความว่าไม่มีค่า คนที่รวยกว่าก็ไม่ได้แปลว่าสูงส่ง วันนี้ถ้าขยันแต่ยังไม่ได้รวยก็อย่าไปงง วันนี้ทำใจให้สูงส่งทำงานอย่างซื่อสัตย์จะรวยหรือไม่รวยอันนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรม เราทุกคนก็ล้วนมีของเก่าสะสมปะปนกันอยู่ในชีวิตบางคนเขาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองร่ำรวยได้ง่ายแต่สำหรับบางคนทำแทบตายเท่าเขาแต่ก็ไม่ได้เท่าเขาเสียที ไม่เป็นไรเราเอาความดีนำทางไว้ดีกว่าใช้ความดีนำทางไว้ไม่คดไม่โกงคนซื่อสัตย์ก็ไม่เคยเห็นมีใครตกต่ำสักคนคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อให้ร่ำรวยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความสุขเขามีอะไรปิดบังอยู่ในใจหมกเม็ดอยู่ในใจเยอะร่ำรวยมากมายแต่ก็ไม่ได้มีความสุขสู้คนที่อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากมายแต่จิตใจไม่เคยต้องปิดบังอะไรกับใครอันนี้สบายใจกว่ากันเยอะ วันนี้ถ้าหากว่าขยันแล้วไม่ได้รวยก็อย่าไปด้อยค่าตัวเองว่าทำไมชีวิตเราไม่มีค่าไม่รวยเท่าเขา คุณค่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าความดีไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์มากมายอะไร ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมายแค่พอมีพอกินพอใช้ไม่เป็นหนี้เป็นสินจนทำให้ชีวิตติดคุกเป็นทุกข์ด้วยความทุกข์ที่ตนเองสร้างไว้อย่างนั้นก็ชื่อว่าเป็นการวางแผนชีวิตที่ดีแล้วละโยม ค่ำคืนนี้ขอให้พรเป็นกำลังใจหลับนอนพักผ่อนอย่างผู้ที่มีศักดิ์ศรีที่สุดแม้จะจนที่สุดก็ตาม ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เย็นนี้ที่สนามบินตราด ท้องฟ้าเต็มไปด้วย เมฆฝนเมื่อสักครู่นี้ฝนตกหนักมากๆเครื่องบินเกือบจะลงไม่ได้ เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่า อยู่ใน ระดับ3คำว่าระดับ3ก็หมายความว่า เป็นระดับอันตรายที่เครื่องบินจะลง ไม่ได้ แต่สักพักหนึ่งท้องฟ้าก็เริ่มเปิด ฝนที่ตกหนักก็ เบาลงจนตอนนี้หยุดสนิทแล้ว พระอาจารย์ก็กำลังจะขึ้นเครื่องในเวลา 17:50 น.ก็น่าจะ เป็นการขึ้นเครื่องที่เหมือนกับทุกๆครั้งก็คือ ฝนฟ้าจังหวัดตราดเรียกว่าฝน8แดด4ก็คือ12เดือนเนี้ยฝน8เดือนแดด4เดือน แต่น่าจะเป็นฝน10แดด2เพราะจังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่ฟ้าฝนค่อนข้างชุ่มฉ่ำตลอดทั้งปี ช่วงนี้เป็นช่วงไฮ นะเริ่มจะไฮแล้ว นะนักท่องเที่ยว นะชาวต่างชาติก็ ค่อนข้างจะเยอะในสนามบินในช่วงเวลา แบบนี้ส่วนใหญ่สนามบินตราดก็จะเป็น ชาวต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่ คนไทยที่ขึ้นเครื่องก็จะมีปริมาณน้อยกว่าชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทางรัสเซียทางอเมริกา ก็มาจังหวัดตราดกันเยอะเพื่อที่จะลงไปเกาะช้างเกาะกูดและเกาะต่างๆตอนนี้เครื่องบินลงเรียบร้อยเดี๋ยวการขึ้นในไฟล์นี้ก็คงเป็นการขึ้นในเวลาที่ปกติ พระอาจารย์มีบรรยายธรรมที่วัดศรีสง่าท่านาจารย์ จังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ 11 วันที่ 11 ตุลาคม ก็ต้องไปตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้จะได้อยู่กรุงเทพ บรรยายธรรมที่กรุงเทพ1วัน แล้วก็ มะรืนนี้ก็เดินทางลงเครื่องที่จังหวัดอุดรธานี แล้วรถก็จะมารับจากวัดศรีสง่าท่านาจารย์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ พระอาจารย์เพิ่มพรพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดศรีสง่าท่านาจารย์พร้อมด้วยชาวบ้านผู้นำชุมชน ได้จัดกิจกรรมตักบาตรเทโว ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ประจำปี ก็นิมนต์พระอาจารย์ไปบรรยายธรรมพบปะกับญาติโยม และโรงพยาบาลที่อยู่ไม่ไกลจากวัด ซึ่งถือว่าเป็นอำเภอที่อยู่ไกลตัวจังหวัดมากๆทางโรงพยาบาลก็มีความประสงค์จะทำตึกอุบัติเหตุ เป็นตึกใหม่เกิดขึ้นมาเพื่อจะรองรับคนเพื่อที่จะ ลดความเสี่ยงในการที่คนจะเป็นสโตรก เส้นเลือดสมองตีบแตก กระทันหันอุบัติเหตุ ที่จะเข้าเมืองในระยะทาง 80 กิโลเมตรนะก็จะมีโรงพยาบาลที่ ขนาดเล็กในการรองรับคนและมีอุปกรณ์การแพทย์ที่ดีจะทำตึกใหม่สักตึกหนึ่ง นะผู้อำนวยการโรงพยาบาลพร้อมด้วย นายอำเภอ ก็ได้นิมนต์ไว้ว่าอยากให้ช่วยโรงพยาบาลสักหน่อย เดี๋ยวทางเพจเราก็คงจะช่วยตามสมควรนะโยมเนาะ นะโยมก็คอยดูแล้วกันเนาะวันที่ 11 ในช่วงบ่ายพระอาจารย์จะไลฟ์สดที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมสร้างโรงพยาบาลกันเป็นโรงพยาบาลที่พระอาจารย์พิจารณาและไตร่ตรองแล้วว่าอยู่ในเขตที่เรียกว่า ไกลปืนเที่ยงจริงๆมีโรงพยาบาล หน่วยสถานพยาบาลขอความช่วยเหลือมาเยอะแต่เราก็พิจารณาแล้วว่า บางทีอยู่ในเขตที่มีผู้คนมากมายและการช่วยเหลือเยอะแล้ว จริงๆก็ควรจะช่วยเหลือแหละแต่เพจเราเป็นเพจเล็กๆอาจารย์ก็เลยคิดว่า ช่วยเท่าที่เรามีกำลังดีกว่าขอช่วยในโรงพยาบาลที่พระอาจารย์พิจารณาแล้วเห็นว่า ไกลจริงๆ กันดารจริงๆลำบากจริงๆและเราเห็นได้ด้วยตาตัวเองว่า น่าจะชวนคนในเพจเราได้ช่วยบ้าง โยมวันที่ 11 ตุลาคมในช่วงบ่ายนะ ก็เตรียมดูในไลฟ์สดของพระอาจารย์ก็แล้วกันนะ วันนี้เครื่องบินสนามบินตราดลงได้ตามปกติ ในขณะที่ฟ้าฝนกำลังตกแบบกระหน่ำ มากมาย แล้วเครื่องบินกำลังจะขึ้นในเวลาอีกสักประมาณ30นาทีข้างหน้า เพื่อลงสนามบินสุวรรณภูมิในวันนี้ ก็หวังว่าการเดินทางทุกการเดินทางจะเป็นการเดินทางที่นำสวัสดิภาพมาแก่เรา แต่เราก็ตั้งตนโดยความไม่ประมาทอะไรจะเกิดก็เกิดขึ้นได้อยู่ทุกวินาที การตั้งสติไว้ให้ดีนับว่าเป็นการทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เตรียมตัวไว้เสมออะไรจะเกิดก็ต้องเกิด นะเราทุกคน เกิดมาคนเดียวเวลาไปก็ไปคนเดียวฉะนั้นก็ต้องฝึก เดินคนเดียวให้ได้ไม่มีใครเดินกับเราไปได้ทั้งชีวิต อยู่กับลมหายใจให้ได้อย่างมีสติในทุกๆลมหายใจ แล้วอะไรอะไรก็จะดีขึ้นเองทั้งชาตินี้ชาติหน้าทุกภพทุกชาติ ในวันนี้ใกล้เวลาจะเดินทางขึ้นเครื่องแล้ว วันนี้ตักบาตรเทโวที่วัดท่าเส้นตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดก็จบลงได้ด้วยดี ผู้คนเมื่อเช้าก็เนืองแน่นบริเวณ ถ้าเทียบกับ ปริมาตรพื้นที่ของวัดที่เป็นวัดเล็กๆอยู่ปลายแดนติดชายภูเขา นะซึ่งอยู่ในรัศมีการยิงของกัมพูชา วันนี้ นะการทำกิจของการตักบาตรเทโววัดท่าเส้นก็จบลงได้ด้วยดีไม่มีเหตุอันใด หลายคนไปวัดท่าเส้นก็คงจะไปด้วยความรู้สึกว่า ขอไปสร้างความเร้าใจการทำบุญแบบเร้าใจว่าเราจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยหรือไม่ เพราะอยู่ในวิถีกระสุน BM21 ของกัมพูชาเหมือนกันในจุดนั้นของวัดท่าเส้น ก็วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีเหตุการณ์อะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเลย และชายแดนก็ยังสงบเงียบดี เพราะเรามีทหารกล้าที่เป็นรั้วเป็นกำแพงของบ้านเราอยู่ ไม่เคยยุยงให้ใครทะเลาะกันไม่เคยยุยงให้ใครแตกคอแตกสามัคคีกัน แต่เห็นว่าใกล้ถึงวันที่10ตุลาคมพระอาจารย์ก็ขอ อยู่ไกลชายแดนสักนิดนึงในช่วงเวลานี้ <laughs> แต่ก็คาดว่าไม่มีอะไรโยมไม่มีอะไรนะพระอาจารย์พูดเล่นนะ ไม่มีอะไรแต่10ตุลาคมเห็นว่าจะมีการ เจรจาอะไรกันอย่างจริงจังในการขีดเส้น บางอย่างที่ทางหนองจานได้พูดคุยกันไว้ ก็ขออย่าได้มีอะไรที่รุนแรงเลยทุกอย่างยุติลงคงไว้ด้วยความสันติวิธีดีกว่าพูดคุยกันแบบเพื่อนมนุษย์ดีกว่า นะวันนี้เดี๋ยวก็จะได้ขึ้นเครื่องเขาจะเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะก็ขอให้การเดินทางครั้งนี้เป็นไปด้วยความสวัสดิภาพ ไม่ทราบว่าสุวรรณภูมิตอนนี้ ฝนตกหนักหรือเปล่าอีก40นาทีหรือ50นาที ก็จะเดินทางถึงตรงนั้น ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญด้วยกันทุกคน อายุมั่นขวัญยืนสุขกายสบายใจ มีโอกาสก็มาเที่ยวจังหวัดตราดกันนะโยมนะเมืองเกาะครึ่งร้อยพลอยแดงค่าล้ำระกำแสนหวานหลังอ่านหมาดียุทธนาวีเกาะช้างสุดทางบูรพา และที่สำคัญมีพระศักดาอยู่ที่นี่ <laughs> นะก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญด้วยกันตลอดไปอายุวันโนสุขังพลังเทิน